เจริญพรท่านสาธุชนผู้มีศีลห้า และมีสัมมาทิฏฐิ ทุกๆท่านที่พยายามปกป้องพุทธศาสนาอยู่ในเวลานี้ วันนี้หลวงพ่อจะพูดเรื่อง การที่ กลุ่มของน้องไน เอาภาพ ของหลวงปู่มั่นพร้อมลูกศิษย์9รูป ซึ่งมีหลวงพ่อชา หลวงตามหาบัว หลวงปู่ดุลและท่านอื่นๆ คือลักษณะเป็นไตเติ้ล ถ้าเป็นหนังเรียกว่าไตเติ้ล ขึ้นมานำหน้าก่อน ทั้งที่ในคำสอนเนี่ยของอาจารย์หลวงปู่มั่นเนี่ย หรือลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ย ท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเชื่อมจิตพิสดาร หรือการสอนนิมิตต่างๆเหล่านี้เลย ท่านสอนตามแบบอย่างของพระพุทธเจ้านะ ของสายของหลวงปู่มั่นเนี่ยหลวงพ่อชาเนี่ย ไม่ได้นอกแบบ แต่แก๊งน้องในเนี่ยถือโอกาส เอาคำสอนเอาตัวท่านเนี่ยมาขึ้นนำ ซึ่งคนที่มี มารยาท และมีความละอายเนี่ย จะไม่กระทำกัน ที่สวนโมก สมัยอาตมาเป็นฆราวาสเนี่ยที่สนามหญ้าเนี่ยจะมีป้ายปักไว้อันหนึ่ง ที่ป้ายนั้นเขียนไว้ว่า ไม่ทำตามที่สอน อย่ามาอ้อน เรียกอาจารย์ อันนี้หมายความว่าไง หมายความว่า ถ้าคุณไม่ได้สอนตามแบบอย่างของท่านอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยที่ท่านเอาขึ้นเป็นไตเติ้ลเนี่ย ท่านก็มีความหน้าด้านและหลอกลวง ในการเอารูปของท่านเนี่ยขึ้น ซึ่งถ้าเป็นกฎหมายต่างประเทศเนี่ยเขาสามารถฟ้องร้องเรียกลิขสิทธิ์ได้นะ การที่สินค้าไม่ตรงปกเนี่ยอย่างทุกท่านเนี่ยก็เคยสั่งของของ Lazada สินค้าจาก Lazada จาก Shopee พวกที่ ร้านค้าที่ไม่ซื่อตรงอ่ะ ก็จะเอารูปภาพของสินค้าที่ตรงกันข้าม นั่นคือสินค้าที่มันไม่ตรงปกเนี่ยมาขึ้น และลงราคาซึ่งมันก็ถูกกว่าร้านอื่น แล้วส่วนใหญ่ก็ พวกนี้ก็จะอยู่ได้ไม่นาน เพราะหลอกได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราว อันนี้ฉันใดกับฉันนั้น อาตมายังมีความเห็นอันหนึ่งว่า เราไม่ควรจะไปวิพากษ์วิจารณ์ เกี่ยวกับคนที่ไป ยกเว้นคนที่ออกมาถกเถียงนะ ออกมาตำหนิผู้กล่าวถูก นะหรือสาวกผู้ใกล้ชิดหรือได้รับผลประโยชน์ ถ้าพวกนี้ควรประจาน แต่สำหรับผู้ที่เคยเข้าไปร่วมเนี่ย ในกลุ่มเนี่ยบางครั้งก็ถูกหลอก เข้าไปตามการโฆษณาชวนเชื่อเหมือนกับที่เราซื้อสินค้านั่นน่ะเราเห็นปกมันสวย เราเห็นสินค้ามันถูกเราก็ซื้อ แต่เวลาเราได้รับหรือเราเข้าไปลองแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะมันคนละเรื่อง ซึ่งเวลานี้ก็ปรากฏว่ามีแอดมินหลายคนที่ออกตัวออกมาแฉแล้ว นะ นี่คือลักษณะของสินค้าของปลอมอ่ะ สินค้าที่มันไม่ตรงปกของปลอม ถึงแม้ท่านจะเข้าไปร่วมแล้วเนี่ยแต่จริงๆกรรมมันเกิดขึ้นแล้วนะกรรมคือการกระทำ ท่านไปร่วมอย่างนั้นน่ะมัน เท่ากับไม่เคารพพระรัตนตรัยมีส่วนร่วมในการไม่เคารพพระรัตนตรัย ดังนั้นอยากจะให้ท่านไปแก้กรรมซะ เดี๋ยวท่านกันไปปฏิบัติ ตามสำนักต่างๆที่หลวงพ่อบอกไว้แล้วทางใต้ก็ไปสวนโมก ทางเหนือทางอีสาน ก็ไปสายหลวงปู่ชา ถ้าอยู่กรุงเทพก็ เชิญที่ยุวพุทธิกะสมาคม10 วัน ปฏิบัติเข้มเลย10 วัน แล้วท่านจะรู้ด้วยตัวท่านเองว่าสิ่งที่น้องนายสอนเนี่ยมันผิดพลาดตรงไหนมันเพี้ยนไปหมด มันไม่ตรงตาม พุทธพจน์ ท่านจะรู้ด้วยตัวท่านเอง ก็ให้ขอให้ท่านแก้ไขนะ การที่ท่านไปปฏิบัติแล้วกลับมาเป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยนั่นคือท่านขอขมาต่อรัตนตรัยแล้ว ท่านจะไปแก้กรรมโดยให้ผ้าเอาผ้าคลุมเนี่ยมันไม่ได้ผลหรอก เพราะทิฏฐิท่านไม่ได้เปลี่ยน ท่านจะแก้กรรมท่านต้องเปลี่ยนทิฏฐิของท่านก่อน ว่าสิ่งที่เป็นท่านเป็นหลงผิดหลงเชื่อโฆษณาสินค้าที่ไม่ตรงปกแล้วเนี่ย แล้วท่าน มาปฏิบัติอย่างถูกต้องตามรูปแบบของพระพุทธเจ้า นะพระรัตนตรัยที่ท่านนับถือก็จะกลับมาคุ้มครองท่านต่อ จากที่ท่านไปหลงผิด ก็หวังอย่างยิ่งนะ อีกเรื่องหนึ่งที่จะกล่าวก็คือในสมัยพุทธกาลก็มีนะ อย่างเช่นเทวทัต เทวทัตนี่สามารถ แสดงฤทธิ์ได้ นะทำฌานได้ แต่ไม่ใช่ ยังไม่ได้เป็นอริยบุคคลคือยังไม่ได้เป็นโสดาบัน เขาเรียกโลกียฌาน ฌานของผู้มีโลกี หรือผู้มีกิเลสอย่างอยู่อะ โลกียฌานโลกียฌานนี่ก็แสดงฤทธิ์แสดงอะไรได้ นั้นจึง ทำให้พระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ยหลงไหล ซึ่งต่อมาก็ได้เป็นกษัตริย์แล้วก็ได้ฆ่าพ่อตัวเอง อันนี้เนี่ยวาระสุดท้ายของเทวทัตเนี่ยในพุทธประวัติเนี่ย ก็พระสารีบุตรเนี่ยก็เทวทัตนี่มีสาวกเยอะนะ สาวกจะเป็นพันนะมั้ง สุดท้ายพระสารีบุตรนี่ ไปอธิบายให้สาวก ที่หลงผิดไปกับเทวทัตทั้งหลายเนี่ย ได้กลับใจเปลี่ยนกลับมาอยู่กับพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลย ก็เหลือสุดท้ายเหลือแค่สองคน สองคนนั้นก็จะกลับเหมือนกัน แต่ก็ขอให้ช่วยหามหน่อย <laughs> เดินไม่ได้แล้วตอนนั้นจะตายแล้ว ช่วยหามไปขอขมากับพระพุทธเจ้าก่อนตาย นะตามพุทธประวัติ นะ ใกล้ตายท่านยังสำนึกนะ จากการสำนึกตรงนั้นนะ ทำให้มีพุทธทำนายว่าต่อไปเนี่ยหลังจากไปลงอเวจีมหานรกเวลานานมาก แล้วเทวทัตเนี่ย มีพุทธธรรมนายว่าท่านจะ ได้เป็นปัจเจกพุทธเจ้า นะคือส่วนดียังมีอยู่ นะมีสำนึกว่าผิดพลาดไปแล้ว รู้จักกลับเปลี่ยนทิฏฐิก่อนตาย ดังนี้จะขอเชิญชวนทุกท่านนะที่ท่านหลงผิดไปปฏิบัติกับน้องไนท์ ให้ท่านลองปฏิบัติตามที่อาตมาว่าเนี่ยแล้วถ้าท่านเปลี่ยนทิฏฐิได้ ก็ถือว่ายังไม่สายนะ จะมีโอกาสแก้ตัว กลับมาเป็นชาวพุทธที่ดีได้ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้